ครับครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม มาเบิง แม่บ้านกรีดยางครับผมตอนแรงๆนะครับเนาะ บรรยากาศครับผม เออสุดยอดครับ อันนี้ยางจักมีดครับผม ยางมีดนี่มีดที่หารบ่
สี่
มีดซี่ครับผมยางมีดสี่
มีดเปิดไม่นับ
มีดเปิดบ่นับครับผม ยางอันนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับเด้อเบื้องหน้ากับหูครับผมเนี่ย ยางเพิ่งเปิดหน้ายางใหม่ครับผม ไปครับผมไปมารอต้นนี้ครับผม เอ้ยเบิ่งครับผม จะไล่ตามมีดอยู่เด้อครับเด้อ อย่างเปิดใหม่ครับผม ไปครับผม ฝนตกใส่ครับผมนี่น้ำท่วมโปะอยู่นี่ ดึงขี้ลิ้นออกก่อนครับผมนี่ จังกรีดง่ายนะครับเด้อ เอาครับผม มาเบิ้งครับผมต้นสุดท้ายครับผมเนี่ย ดูครับผม หลบตาเป็นด้วยครับผมนี่ ของแท้ครับผม เอาครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ